สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่น ก่อนสิ่งใดที่จะมาฝึกปฏิบัติสมาธินะฮะเราก็ต้องปูพื้นฐานทางจิตใจ นะฮะที่ผมพูดมาตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปวันนี้ก็จะ ปูพื้นฐานนะฮะสำหรับท่านที่ อยากจะเริ่มมาลองฝึกปฏิบัติดู ปูเพื่ออะไรฮะปูเพื่อให้จิตเรามันสงบมันราบเรียบ ไม่ดิ้นรนฟุ้งซ่านอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือต้องมีบารมี10ข้อ บารมี10ข้อตัวแรกที่ควรจะต้องมาเลยก็คือตัวปัญญา ปัญญาบารมี ถ้าหากเรามีปัญญาเนี่ย เราก็จะมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า เข้าใจลึกซึ้งในบารมี10ข้อนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศีล นะศีลเนี่ย มันดีไหมมีข้อดีไหม ความเมตตาพรหมวิหาร4เนี่ยมันมีดีไหมอะไรต่ออะไรมันจะครบทั้ง10อย่างเลยคือมันต้องมาจากตัวปัญญาเป็นตัวแรก นี่ตัวที่ต่อจากปัญญาของผมเนี่ยก็คือผมใช้ตัวเมตตา ตัวเมตตาเนี่ย มันเกิดขึ้นมาเองนะฮะ นี่ผมจะเล่าเรื่องความเมตตาที่มันเกิดขึ้นกับใจเราก่อนเอาจากประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงมาเล่าให้ฟัง คือผมเนี่ยตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะมีความรักความสงสารสัตว์ คนสัตว์อะไรก็แล้วแต่มันก็มีอยู่ในใจมาตลอดให้การช่วยเหลือตามกำลังตามโอกาสที่จะทำได้ตลอดเวลา ในขณะเดียวกันผมก็ฝึกสมาธิของผมไปตั้งแต่เล็ก นี่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่ง ขับรถไปที่เขาช่องกระจก ก็ไปเจอลิงนะฮะไปเจอลิงตัวหนึ่งดุมากมันขึ้นไปบนหลังคารถตู้ ของผู้ที่มาท่องเที่ยว ใครต่อใครไปไล่เขาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาไปไล่เขาเขาโดดใส่นะแยกเขี้ยวขาวเลย โดดใส่จะกัดผมเห็นเขาผมก็ กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำร้ายไปกัดใครเขาเข้าหรือใครเขามาตีมาอะไรเข้ามันจะอันตรายทั้งสองฝ่ายก็เลยเดินเข้าไปหาเขาในช่วงที่ผมเดินเข้าไปเนี่ย เขานิ่งนะฮะเขานิ่งนั่งบนหลังคารถตู้แล้วเขามองมาที่ผม ผมเดินเข้าไปห่างอยู่ประมาณ2 วา 2 วา ก็บอกเขาว่าลงจากหลังคารถนะจ๊ะ อย่าไปยุ่งอย่าไปขึ้นบนหลังคารถเขาแล้วอย่าไปทำร้ายใครเขานะ หลังจากที่ผมพูดจบ เขามองหน้ามองปากผมเขาก็เดินบนหลังคารถหมุนนะฮะหมุนหาทางลงอ่ะผมมีความเชื่อมั่นว่าพลังความเมตตาเนี่ย นอกจากที่มันจะเกิดให้เกิดความสุขใจในจิตใจใต้สำนึกของเราแล้ว มันจะมีพลังงานแผ่ออกมานะฮะทำให้เราได้สามารถสื่อสารกับ สิ่งที่เราคาดไม่ถึงอะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ดุร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาทราบจุดประสงค์แล้วเขาก็จะไม่ทำร้ายเราด้วย สามารถสื่อสารกับเขาได้นี่คือพลังแห่งความเมตตา และความสงบร่มเย็นใจมันก็จะเกิดขึ้นกับเราพอไปฝึกสมาธิอะไรเข้ามันก็จะได้ผลดี อารมณ์ฟุ้งซ่านก็จะน้อย นี่แหละครับคือการปูพื้นฐานของผม ที่ผมทำมาโดยตลอดประสบการณ์เนี้ยหากท่านจะนำไปใช้นะฮะหากจะนำไปใช้ในการที่จะฝึกจิตฝึกสมาธิ หรือฝึกไปแล้วมันยังไม่ได้ผลมันยังฟุ้งซ่านร้อนรนนะฮะ รักคนนั้นเกลียดคนนี้ก็ลองนำไปใช้พลังความเมตตาก่อนอย่าลืมว่าตัวปัญญาเป็นตัวแรกคลิปนี้เอาเพียงสั้นๆเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ